สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่เล FC สุขุสุคน เมื่อนี้ก็สิพามาสำรวจราคางัวตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้องมื้อนี้วันที่ 12 เดือนกันยายน 2566 ทุกวันอังคารนะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับพี่น้องงัวหลายครับพี่น้องมันสิถูกสิแพงส่ำใดเดี๋ยวเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อมาจากตัว
สวัสดีครับ เอางัวมาสองตัวครับ
แม่ลูกบ่
แม่ลูก
ครับ นี่เนาะลูกเพิ่นเนาะ
เอ
อันนั้นแม่เพิ่นมาพ่อ
อ แม่มาได้7 เดือนแล้ว
แม่มาได้7 เดือนแล้วเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นเป็นตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่
ตัวแม่เนาะนี่เนาะ
ตัวเมีย
ครับพ่อเปิดเท่าไหร่ครับพ่อแม่ลูกนี่
50
50,000 บาทเนาะต่อรองได้บ่พ่อ
50,000 บาท ได้
ครับแม่เพิ่นสูงหลายบ่ได้พ่อนี่
แม่กติมัน140
140เนาะแม่กับผสมแล้วเนาะ
ผสม 7 เดือนแล้วรับประกันให้
รับ ประกันท้องครับพี่น้องลูกเพิ่นนี่ลูกที่ใดครับ
ลูกที่สอง
ลูกที่สองนะครับเปิดอยู่50,000 บาทแม่นบ่พ่อ
เปิดอยู่50,000 บาท
ครับเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
088
088
730
730
5350
ครับพ่อยังครับ
พ่อสุดใจ
มาจากบ้านใดพ่อ
มาตะนองบัดแอโนนสัง
ครับอ๋อครับ ครับพี่น้องเอามองหาครับ
เอาฮะ
ลูกเพิ่นนี่เป็นสายใดพ่อ
หาสนใจได้มันเป็นงัวบามัน นี่ละ
ลูกงัวบามันเนาะ โอ้งามครับพี่น้องเอาลูกโตแม่ครับ
ลูกตัวแม่
ลูกเพิ่นได้ยักปีก็พอ
ปีกว่า
ปีกว่าเนาะ
ได้ปีกว่า
ครับ ครับ ลูกงามครับพี่น้อง เอามาเบิ่งเอาครับราคางัวครับพี่น้อง ครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อ
เอา
เอางัวมาจากตัวครับ
สองตัวครับแม่ลูก
สองตัวแม่ลูกนี่เนาะ ลูกตัวแม่บ่ครับ
ลูกแม่
เอาเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้45ครับผม
45,000 บาทต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ต่อรองได้
ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ครับลูกที่ใดครับลูกเพิ่น
ลูกแรกครับงัวลูกแรก
ลูกแรกเนาะครับเนาะครับเบิ่ง ลูกเพิ่นเป็นสายใดครับนี่ ลูกสายบามันหรือสาย
ใส่บามันครับ
บามันเนาะ
บามันลูกกระทบ
ลูกกระทบนะครับแม่เพิ่นผสมอีกแล้วบ่ครับนี่
ยังครับยังแม่ขึ้นแล้ว
ครับเปิดไว้
45
45ครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ครับผม 093
093
602
602
1815
ครับบอกอีกนะครับ
093 602 1815
ครับพ่อยังครับ
ติดต่อได้ พ่อจอยครับผม
ครับมาจากบ้าน
ภูเวียง
ภูเวียงนะครับ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง
ราคาต่อรองได้ครับ
ลำโตเพิ่นนะครับต่อรองได้นะครับลูกสาวงามครับพี่น้องเปิดไว้
หัวแดงลูกแรก
45ครับแม่เพิ่นก็ ท้องว่างเนาะพ่อเนาะ
ท้องว่างพร้อมทับ
ครับพร้อมทับนะครับเอาครับเห็นแล้วก็มองหา ราคางัวตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองนะครับพี่น้อง
ครับผม
ครับราคาถูกๆนะครับ45,000ลูกโตบักใหญ่ครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับพ่อเอามาจากตัว
ครับ มาสองตัวนี่ครับ
สองตัวตัวนี้เนาะสองตัวนะครับ
ครับ แม่แยกลูก
แม่แยกลูกบ่ครับ
พร้อมผสมครับ
ครับท้อง
ขึ้นแล้ว
พร้อมผสมบ่ครับนี่
แมนแมนแมนครับผม
ยังบ่ทันผสมมาเด้เนาะ
ยังครับยัง
ครับ เปิดเท่าไหร่ครับอันแม่นี่
ตัวละ20,000ครับ
ตัวละ 20,000ตัวละ20,000ถ้วนเนาะ
จะได้แมนครับต่อได้อีก แมนครับแมนแมน
อันเพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้ว
ตัวนี้ลูกแรกตัวนี้ลูกสอง
อ๋อตัวนี้ลูกแรกตัวนี้ลูกสองเนาะตัวเขายาวๆนี่เนาะ
แมน แมนครับแมนแมน
ลูกสอง
ลูกตัวผู้มันแยกออกครับแยก
แยกออกไปแล้วเนาะครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
แมนครับแยกหมดแล้ว 088
088
941
941
9913
9913เนาะ
แมนครับ
พ่อยังครับ
พอสมบูรณ์ครับ
พ่อสมบูรณ์มาจากบ้าน
ผู้เวียงครับ
ผู้เวียงเนาะ
ผู้เวียงครับ
เบิ่งครับพี่น้อง
ประกันทุกอย่างครับตอนนี้ที่คน
ราคา20,000ถ้วนเนาะพ่อเนาะ
ครับแต่ละตัว
แต่ละตัวนะครับต่อรองได้ครับพี่น้องครับเอา
ต่อรองได้ แมนครับ
เห็นแล้วก็มาเบิ่ง
สนใจก็ มาครับพร้อมผสม
เอาครับพี่น้อง พร้อมผสมครับ
แมน
ครับลำโตดีครับพี่น้อง
ครับทิ้งดีหนังดี
ครับ
ประกันทุกอย่างตอนนี้ที่คน
ราคางัวตลาดนัดราคา20,000ครับพี่น้องเอาซื้อไปเลี้ยงเอาครับพี่น้อง
ห้องไว้ ครับบ่ผิดหวังครับ
ครับบ่ผิดหวังครับ
กำลังจิ๋วอ้วนครับ
เดี๋ยวเบิ่ง ท้ายจังหวัดกัน
ครับเบิ้งนี่ครับ
พี่น้อง
ชิงดีล้ำดีเงา
ครับ
ดีก็ซื้อแม่นางน้อย
ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ
พร้อมผสม ครับผมครับ ครับ ใจก็โทรมาโลดครับ
สวัสดีครับ
จ้าบ่มีตำหนิ
เอางัวมาจากตัวครับ
มาตัวเดียวนี่แหละค่ะ
ตัวเดียวเป็นตัวแม่บ่ครับ
แมนค่ะ
เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
จะได้45ค่ะ
45 45,000 บาทเนาะ
แมนค่ะ
ต่อรองได้บ่ครับนี่
ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้เนาะครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
099
099
073 073
073เนาะ
ค่ะ5757
ครับ เพิ่นสูงหลายบ่ได้ครับแม่นี่
เอาสิบ่140อยู่ดิฮะ
ครับ140กว่าเนาะ
ประมาณนั้นเนาะเออ
ครับได้จักปีแล้วครับแม่นี่
เอาหัวมันเป็นปีหน่อยๆดิ
เท่าไหร่ก็ครับ
ย่างไรสิบ่ปีกว่านี่ดิ
ปีกว่าเนาะ
จ้า
ครับโอ้ครับพี่น้อง
เออ
ครับแข้งขาครับสูงดีครับพี่น้อง
ดีค่ะดีค่ะ
เป็นข้วยแม่สาวเนาะ
จ้าแมน
ครับ
พร้อมผสมค่ะ
เป็นง่วงพี่น้องเบิ้งครับ เบิ้งท้ายเบิ้งลำโตบ่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องลำโตดีครับ เอาเห็นแล้วก็มาเบิ้งเอานะครับพี่น้อง ครับ ท้ายดี แข้งขาครับสูงเจนเทินนะครับ
ดีค่ะดีค่ะหูดีท้ายดีค่ะ
เป็นแม่สาวนะครับ
นมดี
ครับ บอกเบอร์โทรพี่น้องอีกนะครับ
099
ครับ ครับ
0735757ค่ะ
ครับอัน
ห้อยหานค่ะ
ห้อยหานเนาะ
ค่ะ
ครับเอามาจากตัวครับ
เอาตัวเดียวดีแหละค่ะ
ครับ ครับพี่น้องเอาเห็นแล้วก็อยากได้ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอามาจากตัวเมื่อนี่
เอามา4 ตัวครับ
สี่ตัวขายจากตัวแล้วครับ
ขาย2 ตัวครับ
ขายสองตัวแล้วเนาะ
ครับ
ครับแม่นี่เป็นแม่สาวบ่ครับเนี่ย
แม่สาวครับผม
แม่สาวนี่เขาเปิดเท่าใดครับเนี่ย
เปิดไว้26,500ครับ
ครับสูงหลายปานใดครับแม่นี่
สูง130บวกครับ
อายุได้จักปีครับเนี่ย
อายุได้13 เดือนกับ
13 เนาะ
ครับผม13 เดือนกว่า
เพิ่นเป็นสายใดครับเนี่ย
มันมีใบด้วยครับนี่
มีใบอยู่เนาะ
ครับมีใบเกิดพร้อมครับ
พี่น้อง
จะว่าใบเกิดจะรถครับผม
ครับก็มาเบิ่งเอาครับอันนี้อีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิด16,500ครับ
16,500นะครับ
ครับ สาวน้อย
สาวน้อยเป็น
ครับ
งัวเอียงครับนี่
ไทยกลางเขานี่แหละครับ
ไทยกลางเนาะครับ
ครับผม ครับผม
16,500 16,000บ่ครับ
ครับผม
16,500บ่
ครับผม
ครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
065
065
436
436
1241
ครับห้อยหยังครับ
ครับห้อยปอบห้อยปอบ
ห้อยปอบนะครับพี่น้องอ๋อห้อยปอบ
ครับ ครับผม
เอามาสองตัว
ครับผม
เป็นอันนี้เป็นแม่สาวเบิดเนาะ
ครับผม
ครับ ครับพี่น้องเอาผู้ใดมองหางัวราคา10,000 กว่าบาทครับ ตัวนั้นสามบ่
26,500
26,500นะครับผู้มองหาครับเอาเห็นแล้วมาเบิ่งเอานะครับน้ำห้อยปอบนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเอามาจากตัว
เอามาสี่ตัวครับ
สี่ตัวขายเบิดแล้วบ่
ขายไปสองตัวยังสองตัว
ขายสองตัวเนาะอันนี้เป็นงัวบ้านๆบ่พ่อ
ครับ ครับเมื่อวันบาน
มีลูกตัวหนึ่งบ่
ครับมีลูกตัวหนึ่ง
ตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวผู้ครับตัวผู้
เปิดเท่าใดครับนี่
เปิด19,500ครับ
เปิด19,500 ต่อได้อีกบ่พ่อนี่
ครับ ต่อได้ครับต่อได้
ต่อได้เนาะ แม่ลูก ลูกตัวผู้เพิ่นเป็นพ่อใดพ่อ
พอบ้านบ้านเท่านั้นแหละครับ
พ่อบ้านๆเนาะ
ครับผม
ครับลูกที่ใดนั่นพ่อ
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สามนะครับเปิดอยู่ที่
19,500
19,000 บาทเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
062
062
109
109
7267
ครับ พ่อหยังครับ
พอเตี้ยนนสังครับ
ครับ ครับเอามาเบิ่งเอาครับโอ้ครับพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่น งามครับพี่น้อง ครับแม่เพิ่นบ่ปานใดแต่ว่าลูกงามทรงลูกดีครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ลูกซอสมันเลย ครับผมครับ
สวัสดีครับเอามาจากตัวครับ
เอามาคู่แม่ลูกหนึ่งครับผม
ผู้แม่ลูกหนึ่งเนาะนั่นลูกเพิ่นเนาะ
ครับผม แม่นครับ ลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวแม่นะครับ ลูกเพิ่นพ่อใดครับนั่น
ลูก เอ๊ะผมจำชื่อพ่อบ่ได้หรอกครับ แต่ว่าลูกเพิ่นทับหลอดมาแล้วครับ
อ๋อครับ ลูกที่ใดครับนะ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกสดๆแดงๆครับ
ได้จักเดือนแล้วครับนะ
ลูกได้3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์เนาะ
ครับผม
ครับพ่อแม่ลูกนี่เปิดเท่าใดครับนี่
เปิดไว้59ครับ
59ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ครับพี่น้อง ลูกแรกนะครับได้
บ่ไก่ส่งฟรีเลยครับนี่
แม่ลูกแรกเป็นลูกตัวแรก ครับโอ้งามครับพี่น้องลูกมีใบมีหลอดเนาะ
ครับ มีครับผม
ครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
099ครับ
099
015ครับ
015
1721ครับ
1721ครับ
ครับผม
ครับมาจากบ้านใดครับ
มาตาหน้ากลางครับ
นากลางนะครับเบิ่งครับพี่น้อง ครับลำโต ยาวครับ เบิ่งโอ้งามดีครับพี่น้อง ครับผู้มองหาแม่ลูกนะครับโอ้ ครับพี่น้องงามๆเลยครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
สวัสดีครับพ่อ
ครับ
เอามาจากตัวพ่อ
เอามาสองตัว
สองตัวขายตัวหนึงแล้วเนาะ
ขายตัวหนึ่งแล้วเหลือตัวหนึ่ง
ครับอันแม่นี่เพิ่นเป็นสายใดพ่อ
บามันสีแดง
ครับสูงหลายปานใดเนาะ
สูงประมาณ150อยู่หรอก
150เนาะเพิ่นผสมแล้วบ่พ่อ
ครับ ยังอยู่แม่อันแม่นี่มัน
เพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้ว
ลูกสองตัว
ได้สองตัวเนาะอันนี้เป็นท้องว่างบ่ครับ
ครับ
พ่อเปิดเท่าใดครับนี่
เปิดอัน34
34เนาะครับโอ้ครับพี่น้อง34,000เนาะพ่อเนาะ ครับเบิ่งแม่บักใหญ่บักสูงครับพี่น้องเบิ่ง
ทั้งใหญ่ทั้งสูง
ครับได้ลูกมาสองตัวแล้วเนาะครับ เบิ่งครับพี่น้องลำโตป๊าดครับพี่น้องโตบักใหญ่ ครับ34,000 บาท เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
ธรรมดามันก็ 5-6 หมื่นผลละรุ่นเนี่ยจะเข้า
เบอร์โทรเบอร์ใด
099
099
163
163
6318
1พ่อยังครับ
พ่อ0 6318
6318เอาบอกอีกก็ได้พ่อ
ฮะ
บอกเบอร์โทรอีก
099
ครับ
163
ครับ
6318
ครับพ่อมาจากบ้านใดพ่อ
น้องซ้อ
น้องวาซ้อเนาะครับป้าดแม่บักใหญ่34,000
ครับ
บาทเนาะพ่อ
ครับ
ครับเบิ่งครับ ป้าดแข้งขาครับพี่น้องตัวบักใหญ่ ครับตัวบักสูงนะครับ
สูงประมาณ150
150ครับพี่น้องได้ลูกมาสองตัวแล้ว
ครับ
พร้อมเอาไปผสมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับบ่มีตำหนิหยังเนาะแม่นบ่พ่อ
ขั้นแต่ บ่หกบ่พัน
ครับพี่น้องป้าดครับพี่น้องแข้งขา
ธรรมดามันก็ต้อง ขาย 4-5 หมื่นพุ่นละ
ลำตัว ครับแต่ก่อนเนาะ
แต่ก่อน
งามๆเลยพ่อ ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ ครับพี่น้อง มาชมตลาดงัวอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้อง ครับเบิ่งเอานะครับพี่น้องราคางัว มื้อนี้อยู่ตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรือง มื้อนี้วันที่12เดือนกันยายน2566ทุกวันอังคารนะครับพี่น้อง ครับราคางัวมื้อนี้นะครับ ครับราคางัววันนี้ตลาดนัดครับพี่น้อง ครับสุดท้ายนี่ก็ สวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง